หลังมาหลัง ยิงไม่ตาย ถึกเกินถึกไปแล้วโอ้ย โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนๆดูนะว่าคนโหดที่แท้จริงเนี่ยเขาเล่นกันยังไง อันนี้ผมไม่ได้ใส่เกราะ90มานะ ก็แบบอยากจะโชว์โหดบ้างนะ เป็นไงเป็นไง เอาไปเลยคนละเม็ดมึงเอาไปเลยคนละเม็ด เมื่อตอนนั้นเนี่ยผมเอาเกราะ90ไปวอลแคนไงแม่งร้องกันเต็มเลย เอาไปเลยเม็ดหนึ่งโอ้อันนี้อะไรเนี่ยห้องนี้มีแต่ไก่แล้ว ก็คลิปล่าสุดผมเนี่ยผมได้ลงคลิปไอ้นั้นไปอ่ะที่แบบ ฝรั่งนะมันมาดูคลิปผมเนี่ยก็เป็นเพื่อนก็ไปดูได้นะ ฝรั่งเขา react คลิปผมเนี่ย แม่งผมฟังไม่รู้เรื่องเลยนะถ้าใครไปออกก็คอมเมนต์ได้นะมันมาแล้ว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  มันมาแล้วมันตามมา มาดิวะ โอ้ไม่ตายว่ะใส่ห้อยพระอะไรมาเนี่ยโดนระเบิดไม่ตาย โอ้โหตายเลย ผมว่าผมไม่จำเป็นต้องใส่เกราะ90ก็ได้นะเพราะว่าความโหดมันค้ำคอนะใช่ไหมเพื่อนเพื่อน ตัวนี้อยู่ไหนเนี่ย โอเค โอ้
Blue team win. Headshot. Chain headshot.
ก็ของโกงของเกรียนอะไรนี่เนี่ยถ้าไม่จำเป็นผมก็จะไม่เล่นนะเพราะมันโกงไง ถ้าของโกงของเกรียนเนี่ย ผมจะเล่นเฉพาะตอนผมทำคลิปอย่างเดียวนะแต่แบบถ้าไม่ได้ปกติอะไรผมไม่เล่นของเกรียนนะเพราะมันโกงคนอื่นเขานะ
Yeah.
Bomb has been planted.
ไอ้เหี้ยตัวละครบั๊กเปล่าวะไอ้สัตว์ ตัวละครมันบั๊กเนี่ยเพื่อนๆผมกดกู้แล้วมันนั่งน่ะ ดู อย่างนี้กูว่าแพ้เขาเด็
Bomb defused.
เงียบเหลือเกินโอ้เงียบเหลือเกินแต่ว่ายังเงียบไม่เท่าแชทผมหรอกนะไม่มีใครทักมาเลย
Headshot. Headshot.
เพื่อนๆดูสิเขาขนาดไหนเนี่ยวิ่งมารับระเบิดผม
Bomb defused.
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาลองสุ่มเพชรฟรีไฟเว็บนี้เลยนะเว็บ O2 Zone นะครับสุ่มทีนึงเนี่ยครั้งละ10 บาทนะเพื่อนๆ10 เครดิตหรือ10 บาทนะโอเคครับเดี๋ยวเราลองสุ่มมาทีนึงนะ ได้อะไรโอ้ยได้68เพชรไหนลองอีกทีดิ โอ้โหได้เกลือน้องๆดูนี่ตานี้จอกอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ ดูดิครับน้องๆพี่เสียไปแค่60 บาทนะครับได้ 1,000 เพชรกลับมา เป็นไงเพื่อนๆของจริงนะครับโอเคครับใครที่อยากลองสุ่มก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะ เกมไวนะสั่งได้
สั่งได้สั่งเลยนะ
สั่งได้สั่งเลยเย็ดเคโอ้โหเป็นงานว่ะ
ในบนในบนในบนคนดี อย่าในบนให้หมดเลยครับในบนให้หมดเลย ตาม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 
โอ้ยหมดตี้เลยเหรอ
เปิดเลยครับเปิดเลยเปิดเลย เปิดเลยครับ เปิดเลย
Headshot.
เป็นไงล่ะ
เอบนครับ
แม่
อย่าได้บนมาเลยครับ
หัวแตกอะหัวแตกอะ
ลงสามแยกคนหนึ่งครับ
โอ้โหเกลไวอะเกลไวอะ
ไปเลยครับ เข้าบีมาแล้วครับเข้าบีมา
เย็ดเกอะไรโคตรอะน้องๆ
โยกบีมาแล้วโยกบีมาแล้วผมอยู่บีมาแล้ว บักแล้ว
Bomb has been planted.
บีแล้ว โยกจากเอไกล
อันนี้ผมใส่เกราะ GM มานะเขาไม่รู้ตัวนะว่าผมใส่เกราะ
ผมโยกมาแทนละ
GM มาผมบอกเลยว่าผมโคตรถึงนะ
Mission success.
แบบอึดขี้เหี้ยเลย
ดูก่อนว่าตอนนี้เขาทำเยอะอยู่
อันนี้ผมไม่อยากเปิดไมค์นะเดี๋ยวเขาจำเสียงผมได้นะ
ครับ เล่นแท่น
อุ้ย
ยาวเล่นเลย
หลังมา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 
หลังมาเหรอหลังเหรอ
หลังหลัง
ยิงไม่ตายเหี้ย ยิงไม่ตายเหี้ย
บักใช่ไหม
ยิงไม่ตายเหี้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วทีมเราเนี่ยยังไม่รู้ตัวนะว่าผมใส่เกราะมาแต่ทีมเขารู้เลยว่าผมใส่เกราะมาไง โอ้โหโหดเว้ยโหดเว้ย
เพื่อนเราเข้ายาวแล้วเล่นในบน
โอ้ยไม่จำเป็นต้องใช้ของเกียร์นี่ได้ดีกว่าแค่นี้เนี่ย ระวังมัน
เล่นในบนได้นะ ตายตายเล่นบนเลยเดี๋ยวผมเล่นแท่น
ไม่จำเป็นต้องใช้ของเกียร์ก็ได้ดีกว่าแค่นี้มันโหด
ลงแท่นลง
เวลา
อยู่แล้วเนี่ย
โอเคเยอะเยอะสามแยกขึ้นบีบัส เนี่ยขึ้นบีบัสสองแล้ว
บัก เหลือบักเหลือบักบัก
บักไหนวะบักคือตรงไหนตรงนี้เหรอ โอ้ยจิ้มจุดหนึ่งตายเลย โอ้โหสวยสวยก็สวยอยู่แล้วอ่ะมีของเกียร์อ่ะ <laughs> อันนี้ผมไม่อยากเปิดไมค์นะเดี๋ยวเขาจำเสียงผมได้นะ เล่นเล่นขำๆมาแล้วกันนะ
บน
โอ้โหเยี่ยมยิงหัวเลยว่ะ ถึกไปเอาถึกอยู่แล้วอะ
เล่นเลยเล่นเลย วางเอง
โอ้โหสวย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 
ชี้
เกาะ90ปะนี่
แกนเกินไปหรือเปล่า
เกาะ90ปะนี่ถึกเกินถึกไปแล้วโอ้โหเดี๋ยว
50อ่ะโคตรยับ
50ที่50ได้ก็เพราะผมใส่เกาะไง โอเคครับผมนะเป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้ก็คลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆแค่อยากจะมาลองใส่เกาะ GM หรือว่าเกาะ 90% ดูนะโอ้โหไม่มีใครยิงเราเข้าเลยโคตรเร็วเลยเพื่อนๆ